ตอนนั้นผม ได้รับเกียรติให้เขียนบทการแสดงแสงสี ของวัดพระนอนจักรี ก็ไปเจอ คุณลุงอำไพ คำมูลใช่ไหมอาจารย์เอ คุณลุงอำไพคำมูล เฮ้ยท่านเล่าอะไรต่อมีอะไร เรามันไม่มีบันทึกในประวัติศาสตร์ไม่มีบันทึกในข้อความใดๆทั้งสิ้น ท่านเล่าให้ฟังนะ ว่าอาจารย์เนี่ย26วัด วัดล้างรอบๆวัดพระนอนจักรี26วัดล้างไปแล้วตอนนี้เป็นทุ่งนา ท่านเล่าให้ฟังว่า สมัยนั้นเนี่ยคนจักรีเนี่ย เรียกหลวงพ่อวัดพระนอนจักรีเนี่ย ใช่หลวงพ่อพระนอนว่าพ่อแก่ พ่อเฒ่าขอประทานโทษเรียกพ่อเฒ่า ควายหายลูกสาวหายอะไร อะไรที่เป็นทุกข์ทั้งมวลก็จะยกมือบนบานศาลกล่าวกับพ่อเฒ่า จนกระทั่ง ต้องขึ้นเสา ที่วัดพระนอนจักรีขึ้นธงเพื่อให้เป็น ที่สำหรับคนวัดคนจักรี พนมมือไหว้แล้วก็บนบานศาลกล่าว เพราะเราว่า ถึงเวลาที่แก้บนก็คือวันที่เตรียมทำเอา ข้าวอะไรนะอาจารย์เอ พนมอะไรวะ นั่นแหละก็คือต้นแบบของบายศรีนั่นแหละ เอามาไหว้ พ่อเฒ่า จนมี ข้อความว่า ถึงแม้ไม่ได้เห็น พระพุทธองค์ แต่ขอได้ เห็นธง ของท่านก็เพียงพอ มีอีกเรื่องหนึ่ง มันจะยาวกว่านี้เนี่ย ท่านบอกว่า พระนอนจักรีเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกไว้คือปริศนาคำทาย สนุกอันนี้สนุกแน่ ปริศนาคำทายของวัดพระนอนจักรี บอกว่า ท้าวอู่ทองไปค้าเมืองเทศ ได้ของวิเศษสร้างพระพนมโกศ เหลือทองสี่อ่าง ฝังไว้ที่หว่างคนโทษ ชนใดสดับโสตพิจารณาเอาเอง ท่านได้ยินแล้วท่านตีความกันนะ เพื่อจะไปขุดทองสี่อ่างนะครับ ทองสี่อ่างตอนนี้บาทถึงเท่าไหร่แล้วจะ 70,000 แล้ว ใครตีความได้ไปขุดเอา
แต่อยู่แน่นอนใช่ไหมคะทอง
เสร็จเรียบร้อยก็มีคนตีความเยอะมากมายแล้วคนที่อยากได้นะตีความกันเยอะมากมายเลย เรามีความคิด ว่า แล้วตรงไหนล่ะที่เป็น คนโทษอ่ะ ฝังไว้ที่หว่างคนโทษนี่อย่าไปเป็นประเด็นนะ เล่าให้ฟังเฉยๆนะ
ออกโซเชียลไปแล้วค่ะท่าน
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมคิดก็ได้แต่ว่าผมก็ได้คุยกับ ลุงอำไพนั่นแหละ หว่างคนโทษคือที่ไหนอะมีใครคิดได้มั้ง ที่ไหนที่มี
ตารางเหรอ
พระพุทธรูปสององค์ยืนอยู่คู่กัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วอยู่ในคันพระคันธกุฎี พระคันธกุฎีคือ ในที่แคบๆในที่แคบๆเหมือนถูกขังไว้ เหมือนถูกขังไว้อ่ะ สององค์
นึกออกเลย
สององค์ยืนอยู่ในที่แคบๆตอนที่ผมไปวัดประโชติเอาเฉลยวัดประโชติท่านสมภารวัดประโชติมาเดี๋ยวจะถามว่าเดี๋ยวจะใครชวนไปขุดตอนนั้น
เดี๋ยวหนูตามกลับวัดไปด้วยได้ไหม
แล้ว คติการสร้าง พระนอนจากศรีเนี่ย เหลือทองสี่อ่าง ท่านบอกว่า เมื่อเหลือแล้วเนี่ยก็ยังได้เอาไปสร้าง วัดประชด เหลือสินทรัพย์นั้นนะไปสร้างวัดประชดประชดในสมัยนั้น เป็นคำที่แปลว่า ชดเชยเตรียมไว้สำหรับใช้ ชดเชย สร้างวัดประชดและ สร้าง อีกวัดหนึ่ง เอาพระพุทธรูปไปตั้งไว้คือวัดกึ่งโยชน์ ผมอยากท้าทายให้ท่านที่ พิสูจน์ทราบ ว่าเส้นทางจากวัดพระนอนจากศรี ดึงเส้นตรงไปที่วัดประโชติ กึ่งหนึ่งคือวัด ยวด กึ่งหนึ่งคือวัดยวด ดูจากแผนที่ผมตกใจเลยเฮ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะ แล้ว ไฮไลท์อย่างหนึ่ง ท่านไปดูนะครับแล้วจำเอาไว้เป็นป้ายยาเวลาใครมาแล้วเล่าให้ฟังก็คือ หลวงพ่อพระนอนจากศรี หันพระพักไปยังวัดประโชติ จบดีไหม
กำลังสนุกเลยค่ะอาจารย์ จบซะดื้อๆเลย
ยังเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
อีกแป๊บหนึ่งขออีกแป๊บหนึ่งนี่ผมหมดเวลาคุณจับเวลาด้วยสิ
ทีมงานไม่ยอมจับหนูเป็นคนฟังมาแล้วตอนนี้
เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับต่อจากนี้ไป ผมขอพรีวิวของท่านผู้เสวนาของเราวันนี้นิดนึง ด้วยความเคารพครับ ท่านที่อยู่ซ้ายมือถัดจากผมไปนี่คือท่านอาจารย์ภูธรภูปฐมใครจะถือว่าท่านเป็นอะไรก็ได้แต่ผมถือว่าท่านเป็นเทวดาของประวัติศาสตร์ครับ เรื่องจริงครับ ไม่รู้ใครจะคิดยังไงก็ช่างแต่ผมอะ เมื่อเจอท่านอะผมมีความรู้สึกเหมือนว่าพลังที่มหาศาลมากเลยมันไหลเข้ามา ไหลเข้ามาสู่ ทั้งที่เราอายุมากขนาดนี้เราก็อยากทำงานเราก็อยาก ทั้งที่นานๆได้ฟังท่านทีแล้วฟังแล้วชื่นใจเห็นท่านแล้วชื่นใจทันทีเลย นี่คือ เทวดาประวัติศาสตร์จริงๆครับจริงๆครับ อีกท่านหนึ่งครับผมขอกระโดดข้ามไปก่อนท่านอาจารย์บรรหารตันหยง อาจารย์บรรหารเป็นอาจารย์ของผมเอง สอนผมตอนที่อยู่ปกศสูงกับปกศต้น ที่วิทยาลัยครูตอนนั้นเป็นวิทยาลัยครูเทพสตรี ท่านเป็นคนที่ตรงมากตรงพูดตรง พูด ถ้าถามผมว่าผมคอมเมนต์ว่ายังไงผมกลัวมากเลยอ่ะ ผมกลัวท่านมากเลย เมื่อก่อนนี้ท่านมีอีกท่านหนึ่งที่สอนอยู่ด้วยกัน แล้วสองท่านเนี่ยผมกลัวทั้งคู่เลยเขาเรียกผมว่าไอ้อสรกุย ไม่ใช่ท่าน อาจารย์วินัยท่านเสียชีวิตไปแล้ว คือ ผมจะไปป่วนท่านอยู่เรื่อยจำได้ว่า พอจะไปเข้าเรียนในคอร์สเรียนของท่าน ปิดประตูครับ ถามว่าเคาะประตูไงพรรคพวกมาโผล่มาบอกอาจารย์บรรหารสั่งว่า มึงมาสายไม่ให้เข้า ใครมาสายไม่ให้เข้า ดังนั้น สิ่งที่อาจารย์บรรหาร รู้และจะถ่ายทอดต่อจากนี้ไปคือ fact จริงๆ fact จากที่ท่านได้ค้นคว้าและ สืบค้นมา ดังนั้นเชื่อได้สิ่งที่ผมพูด ไม่ใช่ fact เชื่อไม่ได้ที่อาจารย์ภูธรพูดนี่เทวดาพูดเชื่อได้ครับ น้องอีกคนหนึ่งครับคนกลางนี้ท่านเป็น ผมเรียกว่าท่านเป็นหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม พอเจอกันครั้งแรกผมโอ้โห เฮ้ยท่านเก่งมากเลยท่าน คีนมากเลยเรื่องประวัติศาสตร์แต่สิ่งที่เก่งมากกว่านั้นก็คือการถ่ายทอด
Anam Paramansitan. Anam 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 Paramansitan. Anam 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 Paramansitan.